สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ขอเสนอเมนู น้ำพริกเผากากหมูครับ ตามมาเลยครับ มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยครับ กากหมูห้าทัพพีครับ หอมหกถึงเจ็ดหัวครับ กระเทียมเจ็ดถึงแปดกลีบครับ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แป้งนัวครึ่งช้อนโต๊ะครับ พริกป่นสามช้อนโต๊ะครับ เกลือปลายช้อนครับ น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะครับ ต่อไปมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับ นำหอมกับกระเทียมมาคั่วครับ หอมกับกระเทียมที่คั่วสุกแล้วครับ นำมาโขลกให้ละเอียดครับ เติมพริกป่นลงไปครับ ตำให้เข้ากันครับ ตั้งกระทะติดเตาใส่น้ำมันลงไปสามทัพพีครับ น้ำมันเริ่มร้อน นำพริกที่ตำไว้ลงไปผัดครับ จังหวะนี้เราใช้ไฟอ่อนๆถึงปานกลางนะครับ ผัดจนพริกสุกครับ ต่อไปเรามาปรุงรสครับ น้ำตาลปี๊บลงไปครับ น้ำตาลทรายแดงลงไปครับ ตามด้วยเกลือครับ แป้งนัวครับ น้ำมะขามเปียกครับ เคี่ยวให้สุกเข้ากันครับ จังหวะนี้เราจะชิมเบิ่งครับ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มนะครับ พอได้รสชาติตามต้องการแล้ว ใส่กากหมูลงไปครับ คนให้เข้ากันครับ ตักใส่ถ้วยครับ จัดเสิร์ฟพร้อมกับผักเคียงครับ หน้าตาน่ากินบ่ครับ